สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับเลาะเป็นเลาะ channel นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะทั้งอำเภอหัวตะพานนะครับพาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งงัวงามๆทั้งอำเภอหัวตะพานจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอำนาจเจริญ
<laughs> เดี๋ยวนะ หัวตะพานนี่ซุมือนี่เป็นเมืองขึ้นของอำนาจเจริญแล้วบ่
ครับผม
โอ้ตะกี้
อุบลแต่กี้อุบลอยู่ครับผม
อยู่ อุบลเนาะ เพราะอำนาจแยกมา
ครับ
เกาหัวตะพานมานำ
แม่นแม่นแม่น
ผมก็ติด ก็ยังยังยังจำอยู่ว่าหัวตะพานขึ้นกับอุบลบ่แม่นหัวตะพานซุมือนี่ขึ้นกับ
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญธานีเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่นะครับคู่สลาดอกเพิ่นผ้าว่าอำนาจเจริญธานี <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมา
ครับ <chuckles>
เลาะเบิง งัวของหมอลำบิว
ครับผม
หมอลำบิวชื่อชื่อจริงชื่ออย่างนะพ่อ
บิวครับ ชื่อจริง
บิว
บิว
แล้วก็มีชื่อจริง
ครับ ชื่อจริงก็บิว
ชื่อจริงก็บิวบ่แล้วนามสกุล
ครับ พละศูนย์
อ๋อ
พลศูนย์พละศูนย์
แล้วแล้วแล้วอ่าไอเวลาไปล่ำน่ะใช้
ใช่ ใช่ของอาจารย์ครับ
เอาชื่อว่าบิว
บิวศิลาลักษณ์
บิวศิลา
รัก
รัต
รัก รัก
ลัก
ครับผม
หมอลำบิวศิลาลักษ์นะครับจริงๆผมเห็นน้องตั้งแต่อยู่งาน งาน พริกแกงท่านขุนงานเลี้ยงปีใหม่ของโรงงานพริกแกงท่านขุนของพี่ พี่เรื่องแล้วนะครับแต่ว่าบ่ฮู้ได้ว่าเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับ พอดี <coughs> ผมมีนัดไทยคอกงัวน้องที่บ้านน้ำปลีกนะครับกับหัวตะพานคือกันเนาะน้ำปลีกเนาะ
ครับผม
ก็เลย <coughs> แวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือริมน้ำนะครับที่ แถวแถวเลยโรงพยาบาล หัวตะพานไปหน่อยนึงนะครับเพิ่นแนะนำว่า หมอลำบิวนั่นเด้เพิ่นยังเลี้ยงงัวอยู่นะครับก็เลยได้แวะมานะครับปรากฏว่าหมอลำบิวบ่อยู่ ไปล่ำบ่พ่อ
ครับผม
โอ้ไปล่ำแต่พ่อผมโทรหาบ่ติด
เหมือนติดงาน ครับ
นะครับโทรหาบ่ติดก็เลยแวะมาเห็นคอกงัวโอ้เฮ็ดดีตัวละพ่อ
อ่า
เป็นคอกงัวแบบ <coughs> ต้นทุนบ่สูงเนาะ
ครับผม
เป็นคอกงัวแบบใช้อ่า
ธรรมดาของโบราณ
เอ่อวัสดุแบบธรรมดาไม้ก็เป็นไม้ไผ่อย่างซี่นะครับนี่ ก็มีเสาก็เป็นปูนแน่ บางเสาก็เป็นปูนทางเสาบางเสาก็เป็นปูนเครื่องเดียวนะครับนี่แสดงว่าเฮ็ดแบบ อ่าแบบบ้านๆเนาะ <coughs> แต่ว่ามาตรฐานดีสะอาดสะอ้านดีพอ
ครับ
นะครับมักแนวนี้ตอนนี้เหลืองัวจักโตพอ
เหลืองัวอยู่หกตัวครับ
หกโตเอ้าคือไปเห็นงัวคือเห็นแต่คอก
ครับผม
มาตอนนี้
งัวอยู่ทงครับงัวอยู่ทงครับผม
โอ้งัวอยู่โถง <laughs> เอางัวไปปล่อยล่ามกินหญ้าเนาะ
ครับ ครับแม่นครับ
อ๋อนี่นี่นี่ปกติเพิ่นเลี้ยงเองอยู่บ่หมอลำบิว
ครับ เพิ่นเลี้ยงเองครับ
เอาเพิ่นเลี้ยงเองนำ
ครับผม
ไปล่ำมาเมื่อยๆก็ยังมาเลี้ยงงัวอีกโอ้
ครับ แม่นแม่น
อันพ่อเด้พ่อมีหน้าที่อย่างแน่แต่ละมื้อ
พ่อก็ พอดูแลให้เขา
อ๋อพอดูแลให้เขายามเขาบ่อยู่จังซี่เนาะ
ครับ ยามเขาบ่อยู่ครับ
อ๋อแล้วงัวเฮานี่ เอ่อเฮาปลูกหญ้าให้มันกินอยู่บ่พ่อ
ครับ ปลูกครับ
มีปลูก
ครับ
ปลูกแล้วตัดเอาบ่โอ้ตัดเอาแนวนั้น
ครับ ตอนแลงก็เราก็ตัดครับ
เอ่อใส่รถ สุกามาพี่น้อง
ครับ <chuckles>
<laughs> ใส่รถเข็นมาก็เอามาใส่อย่างซี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นอกจากกินหญ้าแล้ว ก็ยังมีมีเฟืองบ่พ่อ
ครับ
โอ้มีเฟือง
มีเฟี้ยงให้มันกินพร้อม
อืมหมอลำบิวบ่อยู่ก็คุยกับพ่อกันละกันนะครับ
ครับครับ
เป็นจังไดเป็นจังไดมาจังไดพ่อล่ำลองล่ำทำเพลงอยู่ดีๆคือเพิ่นคืออยากมาเลี้ยงงัวพ่อ
เพิ่นก็เลยเพิ่นอยากลองเบิ่งเพิ่นก็เลยเอาไปเอามาเพิ่นก็เลยมักทางงัวนะครับ
อืม
ครับ อยากเลี้ยงลองเบิ่งครับครับบ้าน้เลี้ยงไปแล้วเพิ่นเลยมัก
อยากเลี้ยงลองเบิงโอ โอ้
เพิ่นเลยก็เลยซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
เลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปแล้วก็เลยมัก
ครับ ครับ
เพิ่นเลี้ยงงัวได้จักปีแล้วพ่อ
อู้ได้หลายปีแล้วครับ ประมาณแปดเก้าปีแล้วครับ
โอ้แปดเก้าปีแล้วบ่
ครับผม
โอ้เลี้ยงมาตั้งแต่งัว
กำลังขึ้นนี่แหละครับงัวกำลังครับ
กำลังขึ้นเนาะแล้วมันก็มาเป็นราคาแบบสุดๆอีกที่นึง
ครับผม
โอ้เป็นจังไดช่วงเพิ่นเลี้ยงนั่นเพิ่นได้ได้ขายได้เงินนำเขาเจ้าอยู่บ่ช่วงนั้น
ก็ได้ขายไปเล็กแนวน้อยครับ
โอ้ขายไป
พอได้ขายครับพอได้ขาย
ขายไป
ขายไปขายมานี่แหละครับ
เล็กๆน้อยๆ โอ้ซื้อซื้อมาขายไป
ครับผมซื้อมาขายไป
เออขายออกไปก็ไปหาซื้อมาใหม่
ครับผม
โอ้
อ๋อ
เป็นจังไดช่วงนั้นได้อยู่น้ำเพิ่นอยู่บ่ได้เฮ็ดน้ำเพิ่นอยู่บ่ช่วงขายงัว
บ่ค่อยได้อยู่นำเพิ่นปานใดครับเพราะช่วงนั้นครับ
โอ้บ่ค่อยได้อยู่เอาเพิ่นไปล่ำเพิ่นมีคือมีเวลาอ่าขายงัว
ตอนตอนแลงเพิ่นก็กลับมาบาดตอนเช้าบางเที่ยเพิ่นก็มีคนมาหาเพิ่นครับ
อืม โอ้ก็มีคนมาหา
ครับ ช่วงเพิ่นบ่ทันออกไปครับ
โอ้
อืม
เอ้าบ่ได้ขายผ่านเฟซผ่านอิหยังเนี่ย
ครับลางเที่ยลางเที่ยเลาก็ขายผ่านเพจครับ
บ่
ครับผม
โอ้ผ่านเฟซก็มี
ครับผม
โอ
ผ่านเพจ้ก็มี
เข้าท่าตัวละเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เป็นอ่าเขาเอิ้นว่าอ่าเป็นโลกยุคใหม่นะครับมีงัวอยู่กับถ่ายรูปลงเฟซขายนะครับก็ง่ายดีตัวละเนาะนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วซุมื้อนี้นะครับพ่อยังเหลือติดมือนี่จักโต
หกตัวครับ
หกโต
ครับผม
หกโตอยู่
เฉพาะ เฉพาะงัวครับ
อยู่อยู่พุ่นบ่อยู่อยู่แปลงหญ้าบ่
ครับ อยู่ทุ่งครับครับ อยู่
ไปติละเฮาไปเบิ่งกันจะข้าวเนาะ
ป่าหญ้าครับ ครับผม
โอ้คักคักคักหมอลำเลี้ยงงัวพี่น้องนะครับนี่หมอลำบิวนะครับอยู่บ้านรัตนวารีนะครับอำเภอหัวตะพานข้างโรงพยาบาลหัวตะพานนะครับเพิ่นบอกทางเข้าทิศใต้โรงพยาบาลนั่นเด้เพิ่นว่าผมก็เลยตามมานะครับตะกี้เพิ่นขายพ่อ
ครับผม
เคยฮู้นำเพิ่นอยู่บ่ว่าเพิ่นขายช่วงงัวเป็นราคาเนี่ย
เพิ่นก็ขายได้
ได้ได้ราคาบ่
เป็นราคาอยู่เดะล่ะครับ
เป็นราคาอยู่
ครับ ลางตัวมันก็ได้แปดเก้าหมื่นอยู่ครับ
อ๋อ โตนึงนั่นบ่
ครับผม
งัวตัวเดียวแปดเก้าหมื่น
ครับ
ป้าดสัมพ่อเพิ่นอยากเฮ็ดดอก
ครับ
ล่ำไปนำซื้องัวไปนำขายงัวไปนำ
ครับผม
หมอลำบิว
<chuckles>
<laughs> โอ้เคยมีอยู่พ่อผมไปถ่ายในเมืองนั่นเขาว่าไปซื้องัวมานี่งัวบ่ทันลงรถเด้คนมานั่งเฝ้าเลยตะกี้
ครับเคยมีคือกันครับ
มีคือกันบ่
ครับผม
โอ
มีคือ้กันครับ
โอ้คนอยากได้ปานนั้นเนาะตะกี้เนาะเลี้ยงงัวเนาะพ่อเนาะ
เขาสิ ครับแม่นแม่นแต่ก่อนนี่มันก็งัวมันถึงมันเป็นราคาเอาไว้นิดหน่อยเขาก็มาแช่หาก็ได้ขายไปบางเที่ยบางเที่ยมันก็บ่ทันได้ลงรถก็ได้ขายครับ
อืม กะ อีหลีนั่นบ่พ่อ
ครับผม
โอ้ก็เป็นอีกอาชีพเสริมเนาะ
ครับผม
อาชีพหลักก็คือเป็นหมอลำ
แม่น ครับ
อ่าก็รับงานหมอลำทั่วไปนะครับ
อืม
แต่ว่าอาชีพเสริม
ก็เพิ่นก็เลยได้ได้ได้ตัวนี้ล่ะมาเพิ่นก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ช่วงงัวเป็นราคาแม่นบ่พ่อ
ครับงัวเป็นราคาแล้วเพิ่นซื้อ
โอ้เพิ่นก็เลยไอ้นั่นแม่นบ่
ครับเพิ่นเลยเพิ่นเลยมักไปทำนองเอางัวเป็นอาชีพอีกหน่อยหนึ่งนะเป็นตัวเสริม
โอ้เลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริมว่าซั่นเถาะ
ครับผมอาชีพเสริมหน่อยหนึ่งครับ
โอ้ ไปนำเพิ่นตลอดอยู่บ่พ่อเวลาไปลำ
แต่ช่วงนี้ผมบ่ได้ไปแต่กี้ผมไปแต่คราวเพิ่นหัดลำใหม่ๆครับ
โอ้เพิ่นหัดลำใหม่ๆก็ไปนำเพิ่น
ครับ ไปกลางคืนก็บ่ได้อยู่แล้วไปกับแม่กับหยังเขา
โอ้ โอ้บัดตานี้
ไปขับรถให้นะครับ
โอ้โอ้ครับบัดตานี้มีอยู่บ่ไปลำแล้วไปซื้องัวนำ
มีครับมีมีครับมี
<laughs> อีหลีแม่นบ่พ่อ
มี ครับมีมี
โอ้
ลำลงฮ้านแล้วเขาแค่ขายงัวเขาก็ซื้องัวนำเขาครับ
โอ้จังซั่นเลยไปลำถูกบ้านพอดี
ครับแม่น ครับ
โอ
มีมีคือกั้นครับมีเขาก็เอามา
ไปลำถูกบ้านที่เขาขายงัวพอดี
ครับเขาก็เอามาส่ง
ลงเวทีก็ไปซื้องัวต่อ
ครับเขาก็เอามาส่ง
<laughs>
<laughs> มีมีมีตัวนั้น
โอ้
มีอยู่ครับมี
กะเพิ่นก็มักของเพิ่นปานนั้นเนาะ
ครับเพิ่นมัก
อืมนี่คือส่วนที่เหลือแม่นบ่พ่อ
ครับ ส่วนที่เหลือ
ตั้งบ่ขายบ่หรือจั่งใด
ครับก็มีนิดหน่อยครับขายเป็นเล็กน้อยครับ
โอ้
ไปอ่ามีคนมาซื้อก็ขายไปครับ
โอ้คันมีคนมาซื้อก็ขายมีคนเข้ามาเบิ่งอยู่บ่พ่องัวช่วงนี้
ครับ ครับมีครับมี
มีแม่นบ่
ครับมีทุกมื้อล่ะ
มีซุมื้อ
คนมาเบิ่งครับ
แต่คือบ่ขายซั่นน่ะพ่อ
มันมันก็ราคามันก็บ่บ่ได้ตามที่เราคำนวณไว้นะครับมันก็เล้ยบ่ได้ขาย
โอ ราคาบ่ได้กัน
ครับอืม
อืมๆๆๆ
ราคาเราตั้งไว้พู้นปึ๊บ
อืม
เขาก็เอาต่ำกว่าเราไปหน่อยหนึ่งมันก็เลยบ่ได้ราคากัน
เออ มันบ่ทันตรงกันราคาบ่ทันตรงกันว่าซั่นเถาะ
ครับ ครับราคาบ่ตรงกันก็เลยบ่
ตัวคนมาเบิ่งดูอยู่แม่นบ่
ครับผม
โอ้
มาดูอยู่มื้อวานก็มา
คือจั่งซี้พ่อนี่เป็นลูกคอกเราบ่หรือเราซื้อมานี่
ช่วง ไสนี่บ่
นี่ๆตัวนี้แม่น
อันนี้ลูกคอกเบิดครับซุมน้อยลูกคอกเบิด
โอ้ที่เหลือนี่ลูกคอกเบิดแล้ว
ครับนั่นอันนั้นซุมแม่พันธุ์ครับ
เป็น แม่พันธุ์เหลือตัวเดียวหรือสองตัว
สองตัวครับสามตัวครับน่ะ
ใสๆๆมาเบิ่งเนี่ยสามตัวบ่
แม่แม่แม่พันธุ์สามตัวครับนั่น
โอ้ แม่สามลูกสามว่าซั่นเถาะ
ครับลูกสามครับ
อืมนี่นี่แม่พันธุ์แม่นบ่พ่อนี่
แถมแถม ครับแถมควายตัวหนึ่ง
นี่ตัวใหญ่นี่
<laughs> มีควายมีควายพร้อมมีควายพร้อม
ตัว โอ้เพิ่นอันนั้นเพิ่นยืนบังกันอยู่พี่น้อง
ครับแถม
อันนี้ก็แม่พันธุ์
ครับนี่แม่พันธุ์นี่แม่พันธุ์
ซื้อมาหลายปานใดครับพ่อตัวนี้พ่อจำได้บ่
ตัวใดครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ตัวนี้ซื้อมาสี่หมื่นกว่าครับนี่
สี่หมื่นกว่าก็ถือบ่ถือว่าแพงนะช่วง
ครับแต่กี้ช่วงนั้นบ่แพงครับ
อ่าช่วงช่วงนั้นบ่แพงแพ
เอ่อตัวนี้ก็ซื้อ สามหมื่นแปด
ตัวนี้ตัวใส่กระดิ่งนี่เนาะ
ครับ ครับตัว ตัวนี้ก็สิประมาณห้าหมื่นกว่าครับ
ตัวหลังสุดห้าหมื่นกว่าเอาตัวนี้บ่
นี่นี่นี่ครับซุมห้าหมื่นกว่า
ตัวใส่กระดิ่งนี่เนาะ
ครับครับ
มันได้ลูกให้เฮาจากตัวแล้วล่ะพอห้าหมื่นกว่า
ลูกตัวละตัวละตัวตัวตัวเลยครับ
โอ้นี่เพิ่งได้ลูกแม่ละตัว
ครับแม่ละตัว
นี่ลูกตัวตัวเมีย
ครับเมียเบิด
เอ้าคือมาหมานแท้
บ่มีผู้ บ่มีผู้จักตัวมีแต่
งัวสามแม่บ่ได้ตัวผู้จักตัวได้ตัวเมียเบิดพี่น้อง
ครับมีแต่เมียเบิด ครับ
คนหมานเติบได้พ่อ <laughs> ลางคนแม่เดียวก็ได้แต่ตัวผู้อยู่นั่นเด้
แม่น ครับแม่นแม่น
สองลูกสามลูกก็ได้แต่ผู้อยู่นั่นนะครับนี่
ตัวตัวผู้ตัวผู้บ่มีครับตัวผู้
เฮาผสมจังไดนี่พ่อเฮาผสมผสมหลอด
เอาผสมแบบลางเที่ยเราก็เอา เป็นตัวมาสมโลดครับบางเที่ยคันคันบ่ติดเราก็เอาสมหลอดครับ
โอ้ลังเทื่อ อืมคันมันบ่มีปัญหาเฮาก็สมหลอด
ครับ
คันสมหลอดเทื่อสองเทื่อบ่ติดเฮาก็สมโต
ครับ แม่นครับแม่น
โอ้ตัวนั้นสี่หมื่นกว่าแต่ยังติดจ่อยนะพ่อเนาะตัวนั้นเนาะ
ครับ ครับ แม่น
ดูแลบ่ถึงบ่หรือจังไดช่วงนี้
ช่วงนี้มันก็หญ้าก็ค่อยบ่ค่อยเต็มปานใดมันก็เลย
โอ้ เออมันก็แปลกเนาะผมไปเบิ่งหลายหลายหลายหม่องหน้าฝนงัวบ่เต็มเนาะ
อยากมี ครับ แม่นครับ
แต่ว่าหน้าแล้งงัวเต็มดีดีบัดตอนนี้
มันบ่ได้ นี่มันจั่งจั่งคือจั่งซี้ล่ะครับ
นี่นี่นี่แม่นี่นี่
มันสิเอามาไว้
แม่นี่ซื้อมาสี่หมื่นกว่านี่นี่นี่
เอามาไว้สวน
โอ้เอามาไว้สวนเนาะ
แหน่ ครับ
ยามแลงก็จะเอาขึ้นไปแม่นบ่พ่อ
ครับเอาขึ้นไปตัดหญ้านิดๆหน่อยๆให้มันกินครับ
ลูกมันจักเดือนนั่นพ่อ
ลูกมันนั่นอยู่หั้นก็ประมาณเจ็ดเดือนครับ
ประมาณเจ็ดเดือนบ่ทันขายบ่ขายได้แล้วตัวยานมแล้วตัว
ครับ ครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็มาเบิ่งนี่ล่ะ
เขาให้หลายปานใดคู่นี่โคมนี่
คู่นี้บ่เขาให้
แม่น
สามหมื่น
สามหมื่นเต็ม
ครับคู่นี้ครับ แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่าเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้ซะก่อนว่าซั่น
อืม มันเอาไว้ซะก่อนเนาะ เราจังซี่เด้บ่มีคนมาให้ราคาแล้วบ่พ่อนี่
ซุมนี้ บ่ให้แต่ว่าบ่บ่ทันได้ว่าเลยนะครับ
บ่ทันได้ว่าเนาะ
ครับบ่ทันได้ว่าซุมนี้
บ่ทันว่าขายอ้าวควายก็มี
ครับควาย <laughs> ครับซื้อมาคือกันครับ
ซื้อมาบ่นี่ หลายปานใดนี่
สองหมื่นครับ
ซื้อมาโดนแล้วบ่
ซื้อมาประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละครับ
เอ้า มันก็เป็นราคาอยู่ตัวควาย สองหมื่น นี่บ่แม่นว่าบ่แม่นควายถูกได้พ่อ
ครับ <laughs> ครับสองหมื่น
เนาะซื้อมา สี่ห้า เดือนก็ถือว่า
ก็สี่ห้าเดือนนี่ล่ะ
ก็เป็นราคาอยู่ตัวละนี่ตัวละ สองหมื่น นะครับนี่
ซื้อเบิ่งช่วงสิลงนานี่ล่ะ
โอ้ครับนี่นี่นี่มาเบิ่งอันนี้ก็แม่ซื้อมา สามหมื่น บ่
ครับ
สามหมื่น ก็ ลูกลูกตัวแรกตัวนั้น
นั่นครับลูกตัวแรก
เออผสมใหม่แล้วบ่นี่
ยังครับยังบ่ทันสม
ยังบ่ทันได้สมเนาะ
มันยัง กินนมอยู่ครับ
ตัวสีดีดีแม่พี่น้อง สีดี แต่เลี้ยงแต่เลี้ยงงัวมานี่ก็บ่มีหลุบตัวหมอลำบิว
ครับบ่บ่ครับบ่ลูก
เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงถึกช่วงพอดีเนาะ
ครับถูกช่วงครับ
อันที่เหลือนี่ก็มันมันกำไรเบิดละล่ะนี่ซื้อมา
<laughs> แม่นแม่น
เพราะว่าเห็นว่าช่วงนั้นขายหลายเลยหมอลำบิวขายงัวหลาย
ครับ
ซื้อมาขายไปเนี่ยล่ะ
ครับซื้อมาขายไป
ลางเทื่อก็บ่ทันลงรถซ้ำมีคนให้กำไรแล้วก็ เอาไปส่งต่อเลย <laughs> มันเป็นเรื่องจริงเลยพ่อสมัยตะกี้นะ
ครับไปส่งต่อเลย ครับ แม่นแม่น
มานอนเฝ้าอยู่คอกก็มีเด้หัวเฮาไปเอางัวน่ะเขาว่า
ครับ
อืม คนอยากได้เนาะ
ครับผม
โคมละ แปดหมื่น เก้าหมื่น เป็นแสน
เออแม่นเป็นแสน
โอ้เชื่องดีงัวอยู่นี่นะครับนี่
ตัวละแสน
ลองล่ำทำเพลงอยู่ดีๆนะครับพี่น้องนะครับ
ตัวตัว ครับ
อ่าก็ คงจะด้วยการเบิ่งการไก่ช่วงนั้นเพิ่นก็ เห็น งัวเริ่มเริ่มเป็นราคาแล้วมั้งเนาะก็จับมาขายไป
ครับ เริ่ม เออ
เอาไปเอามากลายเป็นคนหักงัวไปเลยเนาะ
ครับ แม่นครับ
ขี้มันก็พอได้ใส่หน้าบ่พ่อ
ครับผมขี้ก็
ได้ขายอยู่บ่ขี้มัน
บ่ครับ บ่ได้ขาย ใส่แต่นาอย่างเดียวครับ
โอ้เอาใส่หน้าเจ้าของอย่างเดียว
นี่ครับ นาเจ้าของก็อยู่นี่เลย ติดกับนี่ไปเลย
โอ้อยู่เวิงนี่เลยเนาะ
ครับ
คักคักหลายพี่น้องนะครับหมอลำบิวหมอลำเลี้ยงงัวอำเภอหัวตะพานนะครับ
ครับ
ก็บ่ได้ผ่านมาโดนแล้วนะครับทั้งหัวตะพานนะครับ
ใจเลย
พอดี
ใจเลยมามักงัวบัดก็เลยเลี้ยงไปเรื่อยเลย
มี อืม มาตอนนี้ลูกชายมักพ่อก็มักไปนำบ่บัดนี้ <laughs>
ครับ <chuckles>
มักงัวไปนำลูกชายเลยนะครับเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
เออ ครับ ครับ สวัสดีครับ
บ่มีอย่างหลายมาแวะ
ครับ
เวียนเยี่ยมเยียนถามไทย
ครับผม
นะครับสารทุกข์สุขดิบนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็ผ่านมาก็ได้แวะนะครับได้เบิ่งงัวนำนะครับพอดีหมอลำบิวบ่อยู่นะครับก็จริงๆอ่า
ครับ
ก็มีแฟนเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าแฟนเพิ่นว่าเอาพ่อซะพ่อยัง
ครับผม
ฮู้เรื่องดีกว่าหนูเพิ่นว่า
ครับ
นี่แหละนะครับพามาเบิ่งคอกงัว ของหมอลำตะกี้นะครับซื้อมาขายไปนะครับส่วนที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือรายได้คือกำไรแล้วล่ะพี่น้องนะครับบ่มีหลุบนะครับคันเฮ็ดเป็นนะครับพอกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับมีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ